เอื้องมะขามกล้วยไม้ป่าแท้หายาก ดอกทนเลี้ยงง่ายออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทย สองกองกองละหกร้อยหกสิบบาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สำหรับท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์เก้า
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิป
ห้าเก้า สี่ หนึ่ง แปดเก้าแปดแปดครับ
ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิป ที่กดไลค์กดแชร์นะครับผม กด subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะ วันนี้ผมจะพามาชมอีกกล้วยไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับผมเป็นงานกอสวยนะ กล้วยไม้ที่ทนแดดดอกหอมนะครับผมปลูกง่าย เลี้ยงง่ายออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทย นะครับเอื้องมะขามนะครับ เอื้องมะขาม มีทั้งหมดสองกองแบบนี้นะครับผม <coughs> มีสองกองนะครับ งานเอาไปแปะขอนไม้หรือมัดติดต้นไม้ได้เลยเอื้องมะขามดอกสีเหลืองนะครับผมเหลืองหรือสีเลมอนสีมะนาวเลมอนนะ เป็นพวงยาวสวย ทนเลี้ยงง่ายครับผมสำหรับเอื้องมะขามนะครับ งานสมบูรณ์นะครับผมเป็นกอแบบนี้หมดเลย กองหนึ่งก็จะกองนี้จะมีหนึ่งกอนะครับผม สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้านะครับผม เก้ากอหนึ่งอันนี้กองที่สองสอง สาม ติดเปลือกไม้ทั้งหมดนะครับผมสี่ ห้า หก เจ็ด แปด กอที่แปดนะครับผมกอใหญ่หมดครับผมสวยอยู่แปด เก้ากอนะครับผม สองกองนี้นะครับผมจัดจำหน่ายกองละแค่หกร้อยหกสิบบาทพร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สำหรับเอื้องมะขามนะครับผม ใครที่สนใจรับไปแปะติดต้นไม้หรือสะสมกล้วยไม้ป่าหายากโทรมาหาเราแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สวยสมบูรณ์ทุกกองนะครับผม งานมีตลอดนะครับผมไม่ต้องห่วงกองนี้ผมขายแค่หกร้อยขอค่าส่งอีกหกสิบเป็นปลายทางหกร้อยหกสิบสำหรับท่านใดที่โอนเลยนะ โอนเลยผมให้นะครับผมหกร้อยบาทส่งฟรีไปเลย นะครับผมเหมาสองกองนี้ผมคิดแค่ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเลยนะครับผม ส่งฟรีไปเลยสองกองนี้ หนึ่งพัน สำหรับท่านที่โอนนะสำหรับสองกองนี้ใครอยากเหมาไปแบบเก็บปลายทางก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีนะครับผม โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดกล้วยไม้ป่าแท้หายากเอื้องมะขามนะครับผม โทรมาหาเราได้เลยนะ มีสินค้าตลอดนะครับ เอื้องม่ะขามครับ